สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ The เงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Black Desert Mobile นะครับผมหรือ BDM นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการฟาร์มเงินนะครับโดยการล่ากล่องแดงนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้นะครับผมจำเป็นมากนะครับผมเพราะว่ามันได้ของเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะมาตีให้ดูแบบเห็นๆเลยแล้วกันว่ามันได้อะไรบ้างแล้วจำนวนที่มันให้เนี่ยผมบอกเลยว่าแม่ง สุดๆนะครับมันให้เยอะจริงๆนะครับผมโอเคนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกัน2ปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อม เติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับต้องบายเติมเกมนะครับเติมเกมถูกที่สุดในไทยนะครับผม สำหรับเกมนี้นะครับเหลือเพียง 2,500 บาทนะครับผมลิงก์ทั้ง2อย่างเนี่ยอยู่ด้านใต้แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ROM โยกังลูน่าอะไรเติมได้หมดเลยนะครับสำหรับ ที่เว็บเติมนี้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาก่อนที่เราจะไปเริ่มเรื่องกล่องแดงนะครับยังไงเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูก่อนแล้วกันว่ากล่องแดงมันคืออะไรนะครับก็คือกล่องนี้ครับที่มันได้จาก mini boss นะครับผม บอกเลยว่ามันจุด peak จริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูจะตีให้ดูว่ามันได้อะไรบ้างนะครับก่อนจะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับตอนนี้เนี่ยมี calendar เข้ามาแล้วนะครับก็คืออัปเดต patch ใหม่เข้ามานะครับแล้วก็เวลาเนี่ยในแต่ละวันน่าจะสลับกันนะครับบางวันก็คาจาคาก่อนบางวันก็ calendar ก่อนนะครับส่วนเวลาเกิดเนี่ยเขามีแจ้งบอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยนะครับผม นี่นะครับผมกิจกรรมนี้อย่าลืมไปทำกันนะครับก็แจกของเยอะอยู่นะครับหินเนี่ยแจกประมาณ35ก้อนเลยนะครับแล้วก็พวกกล่องสุ่มอัญมณีนะครับแล้วก็แผ่นหินโบราณอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับผมแล้วก็สเก็ตหินอัญมณีนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยมันจะมี buff ตรงนี้ด้วยนะครับเพิ่มเอาไว้เราก็เก็บเอาไว้ก่อนมันมี buff ที่คูณ EXP นะครับแล้วก็ buff เพิ่มน้ำหนักนะครับบอกเลยว่า เจ๋งโคตรๆนะครับแล้วก็กิจกรรมเก่านะครับอย่าลืมไปทอยกันด้วยนะครับบอกเลยว่ากิจกรรมนี้แม่งแจกของเยอะจริงๆนะครับไอตารางที่เดินเนี่ยนะครับผมวิ่งไปประมาณ300กว่ารอบแล้วนะครับผมบอกเลยว่าอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับกับไอค่าพละกำลังเนี่ยแม่งให้โคตรเยอะนะครับก็อย่าลืมไปทำกันด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับกล่องแดงนะครับผมก็คือกล่องนี้นะครับเวลาเราไปตีเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันจะได้แค่อะไรอะอย่างหินตีบวกอะสีม่วงมันก็ได้แค่1ก้อนใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็นใบกวาดล้างก็ได้แค่10ใช่ไหมคาชาทูก็ไม่มีนะครับแล้วก็หินระดับสูงอะหินตีบวกเกาะกับอาวุธระดับสูงก็ไม่มีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตอนนี้นะครับเขาอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับอันนี้ก็คืออันแรกนะครับผมนี่ นะครับว่าผมได้อะไรนะครับผม เห็นไหมครับผมหินตีบวกครับ ผมได้หินตีบวก10ก้อน นะครับผม ก็คือมันจะได้ทั้งบวกอาวุธแล้วก็บวกเกราะนะครับได้10ก้อนแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าคุณเปิดได้นะครับผมแล้วเรามาดูอันที่2กันนะครับผม อันที่2นี่คืออะไร นะครับผมไป แวบ แผ่นหินโบราณนะครับผมแผ่นหินโบราณมันแจกที30อัน มันเยอะมากนะครับผมจากปกติตอนแรกอ่ะเวลาเราเปิดอ่ะนะครับมันได้แค่10อ่ะนะครับถ้าเราเทียบในเวทเดียวกันกับใบกวาดล้างนะครับผมมันได้แค่10ใบเท่านั้นนะครับผม ต่อมานะครับเรามาดูอันต่อไปนะครับนี่นะครับนี่คือกล่องที่3นะครับว่าผมเปิดเราจะได้อะไรนะครับ ใบแลกเปลี่ยนคาชาทูครับผมปกติในนี้จะไม่มีนะครับผมเปิดทุกวันบ่อยมากนะครับมันจะมีแค่กล่องฟ้าไปได้แค่ใบเดียวแต่ตอนนี้ในกล่องแดงมี50ใบนะครับผมสำหรับใครไม่รู้ว่าใบแลกเปลี่ยนคาชาทูมันทำอะไรได้นะครับผมจะอธิบายคร่าวๆให้มันสามารถ เดี๋ยวก่อนต้องกดตรงนี้มันสามารถเอามาแลกเปลี่ยนตรงนี้ได้เนี่ยสมมุติเนี่ย วัตถุโบราณเนี่ยสมมุติว่าคุณไม่ต้องการแบบนี้คุณอยากได้แบบอื่นนะครับคุณอยากได้แบบหอยโข่งคุณอยากได้แบบสี่เหลี่ยมอยากได้แบบทรงพีระมิดนะครับคุณสามารถใช้ใบแลกเปลี่ยนคาชาทูเนี่ยนะครับในการเปลี่ยนได้นะครับผม นี่นะครับถ้าใช้ใบนี้เนี่ยมันจะสุ่มเปลี่ยน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ใบนี้นะครับมันจะบังคับเปลี่ยนก็คือหมายความว่าเราเลือกได้เลยว่าเราจะเปลี่ยนอะไรถามว่าใบนี้จะได้จากไหนครับใบนี้เนี่ยใบบังคับเปลี่ยนจะได้จากใบสุ่มนะครับดังนั้นให้เราใช้ทางซ้ายนี้นะครับแล้วทางขวาเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแค่นั้นเองนะครับสำหรับใครที่อยากจะเลือกแบบที่ต้องการก็ใช้ใบนี้เลือกได้เลยนะครับส่วนจำนวนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสีของวัตถุโบราณนะครับผมก็ตามนั้นนะครับแบบคร่าวๆนะครับโอเคนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับไป กล่องที่4นะครับกล่องที่4เนี่ยได้อะไรนะครับผม ใบกวาดล้าง30ใบนะครับผม บอกเลยว่าไม่น้อยนะครับแล้วกล่องแดงมันก็ไม่ได้ drop ยากขนาดนั้นนะครับผมไปฟาร์มมาเนี่ยนะครับแป๊บเดียวเองนะครับเราก็มีแล้วนะครับพวกใบกวาดล้างอะไรพวกนี้เยอะแยะเลยตอนนี้ผมนี่ต้องแบบว่าประมาณ3วันลงทีนึงนะครับเพราะมันเยอะมากจริงๆนะครับอย่างวันนี้เนี่ยผมฟาร์มมาตอนช่วงเช้านะครับดูตอนนี้ใบกวาดล้างผมมีเท่าไหร่แล้วเนี่ยเห็นไหม180ใบแล้วอะ นี่ยังไม่เท่าไหร่เลยนะครับยังไม่ได้ถึงตอนกลางคืนเลยนะ แล้วไหนอะลองดูอันนี้อีกนะครับ ใบซากนะครับเนี่ย100กว่าใบแล้วนะครับผม ก็ไป100กว่าใบแล้วนะครับ เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันจำเป็นนะครับมันจำเป็นที่จะต้อง ควรไปล่าแล้วแหละนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้เงินหรือเร่งเงินนะครับแล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะครับผมโค้ดข้างบนนี้นะครับยังไงก็ถ้าใครนะครับใจดีก็ฝากกรอกโค้ดให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะวิธีกรอกก็คือง่ายๆครับเข้าไปที่ความสัมพันธ์นะครับแล้วก็กดที่อันล่างครับนะชื่อเสียงนักผจญภัยนะครับยังไงก็ช่วยโหวตให้ด้วยนะครับผม ก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมโอเคเรามาดูนะครับมันมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันมีอีกอย่างหนึ่งที่ผม อันนี้ผมอัดไม่ทันนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับนี่นะครับนี่เห็นไหมครับผมก็คือหินตีบวกเกาะนะครับหรือหินตีบวกอาวุธขั้นสูงที่เป็นสีทองอ่ะมันมีด้วยนะครับผมในกล่องแดงนะครับถ้า drop มาก็อันนึงก็2ล้านกว่าเกือบ3ล้านนะครับประมาณนั้นนะครับ ก็ ลองไปล่ากันดูได้นะครับผมเองก็ได้มาเยอะอยู่นะตอนนี้เนี่ยของในตัวผมก็ตีไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับสำหรับใครที่ถามนะครับผมนี่นะครับผมขึ้นไป34แล้วครับตอนนี้คือเห็นตีหินที่บวกไอ้เนี่ยของผมหมดเลยนะครับบอกเลยว่าขึ้นขั้นหนึ่งเนี่ยโดนประมาณ600ก้อนมั้งครับ ประมาณ600ก้อนได้นะครับที่ผมโดนไปอ่ะนะครับผมก็ไม่แน่ใจตัวเลขแต่ผมบอกเลยว่าเยอะชิบหายนะครับอันนี้คือตี 85% นะแต่ถ้าเกิดว่าใครตี 100% เนี่ยผมก็ไม่อยากจะคิดนะครับว่าเท่าไหร่นะครับผมก็ลองดูครับแต่ว่าเกาะตอนนี้ผมยังไม่บวกนะผมเก็บเอาไว้เป็นพันแล้วครับเกาะเนี่ยหินที่บวกเป็นพันแล้วนะครับแต่ว่าผมยังไม่บวกเพราะว่ามันได้เพิ่มน้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงว่าจะเปลี่ยนเป็นของส้มหรือเปล่านะครับผม แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมลืมบอกไปครับแหม นี่ครับมันมีไอ้เจ้าพลังงานสีดำเนี่ยควบแน่นเนี่ยด้วยนะครับที่เป็นสีทองนะครับผมแล้วก็มันก็ได้เวทเนี่ยเวทในการเพิ่มให้ภูตดำเนี่ยมันก็จะเท่ากับธนูทองนะครับเท่ากับอาวุธของอาวุธสีทองนะครับมันจะขึ้นเท่ากันเลยนะครับผมลองไปเปรียบเทียบดูแลนะครับ ก็ตามนั้นนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ฝากเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับก็ถ้าใครอยากจะรวยอยากจะมีเงินนะครับอยากจะมีของนะครับเกมนี้มันก็ต้องฟาร์มอะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่ฟาร์มอะมันก็ไม่มีหรอกนะครับผม ฮะก็ตามนั้นครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม เดอะเงาะ Channel นะครับชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ